English with Teacher Polly สำหรับ week นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ Phonics เพิ่มอีก 5 ตัวนะคะ ได้แก่ letter G letter H letter I letter J และก็ letter K ค่ะ ตัวแรกตัว G ออกเสียงเกใช้แทนกอไก่ G เกกอไก่ ตัว H ออกเสียง H ตัว H ออกเสียง H H ฮอนกฮูก ตัว I ออกเสียง อิ ใช้แทนสระอิ I อิ สระอิ ตัว J ออกเสียง เจ J เจ จอจาน ตัว K ออกเสียง เค K เค คอควาย สำหรับภาระงานในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะต้องฝึกท่อง Phonics นะคะ อัดเป็นวิดีโอส่งมาให้ Teacher Polly นะคะ ตั้งแต่ตัว A จนถึงตัว K รวมเป็น 11 ตัวนะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ A แอะสระแอะ B เบบอใบไม้ C เคคอควาย D เดอดอเด็ก E เอสระเอ F ฟอฟัน G เกกอไก่ H เหฮอนกฮูก I อิสระอิ J เจอจอจาน K เคคอควาย Teacher Polly ได้ให้ตัวอย่างวิธีการฝึกท่องไปแล้วนะคะ ดังนั้นต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของเด็กๆที่จะต้องกลับไปฝึกท่องเองทั้ง 11 ตัวนะคะ ทั้งตัว A จนถึงตัว K เลยนะคะ ฝึกท่องให้คล่องปากแล้วค่อยส่งคลิปวิดีโอมาให้ Teacher ค่ะ